อะไรคือค่าใช้จ่ายที่สรรพากรบวกกับทางภาษี หลายๆคนวันนี้ค่ะทำธุรกิจนะคะในรูปของนิติบุคคล แล้วปรากฏว่าเอาค่าใช้จ่ายอะค่ะมาใช้กับทางกรมสรรพากร แต่พอสุดท้ายอะค่ะก็ใช้ไม่ได้ เพราะเจอสรรพากรบวกกับทางภาษี เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าบางครั้งอะค่ะที่เรานำค่าใช้จ่ายมาใช้อะค่ะมันเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัว มันไม่ใช่ค่าใช้จ่ายจริงของกิจการไงแต่เราอะก็คิดว่าอ้าวก็จ่ายไปก็เอามาใช้กับสรรพากรไงทั้งที่จริงพอสรรพากรบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่นะ เหมือนบางครั้งสมมติว่าบางคนบอกว่าอาจารย์คะ ซื้อปลาคาร์ฟมานะคะปลาคาร์ฟมาแก้ฮวงจุ้ยแล้วเอาปลาคาร์ฟไปไว้ที่บ้านใช่ไหมแต่ว่าจะเอาค่าปลาคาร์ฟอะมาเบิกกับบริษัทอย่างเงี้ยค่ะแบบนี้ค่ะเราเอาไปใช้สรรพากรก็บวกกับทางภาษีอะค่ะนี่ก็คือสิ่งที่เราอะค่ะจะต้องรู้จะได้ไม่เจอสรรพากรบวกกับทางภาษีนะคะและถ้าอยากจะรับสาระความรู้ดีๆก็สามารถกดติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert ค่ะและถ้าไม่อยากจะพลาดสาระความรู้ดีๆก็สามารถกดติดตามได้ที่ @taxexpert ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆเราจะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะจำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ